กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รวยเลขปฏิทินจีนในงวดของวันอังคารที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดกับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับ ก็พบกันเป็นประจำนะตามหน้าที่หน้าที่ก็คือ นำโชคนำลาภมามอบให้กับแฟนๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับนะก็หน้าที่นี้ก็ทำมาด้วยความตั้งใจเป็นปีที่เก้าแล้วนะครับนะเป็นปีที่เก้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วรวดเร็วมากเลยนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะทำยืนหยัดทำหน้าที่นี้ต่อต่อไปนะครับนะในคลิปนี้นะครับนะก็ปกคลิปก็จะเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เม็ดแรกหกสามนะครับนะตามด้วยห้าหกสามมาแบบเต็มๆนะครับนะแล้วก็ โจหัวเอาไว้ว่าในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนเนี้ย เอศูนย์น่าจะมานะเออแล้วดูซิว่าศูนย์จะจับคู่กับเลขอะไรจึงจะได้เงินได้ทองนะครับนะเราก็จะไปต่อกันนะครับนะก็ขอฝาก ขอบคุณทุกๆท่านนะหลายๆท่านก็รับฟังจนจบนะครับนะการรับฟังจนจบก็ทำให้ท่านได้รับทราบเรื่องราวแบบว่า เสร็จสิ้นกระบวนการด้วยนะครับนะ แล้วก็ที่โชว์อยู่ในปกคลิปมือถือของท่านน่ะนะก็เป็นรูปปฏิทินนะครับโชว์หลาเลยนะครับนะก็เป็นของวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะ นำมาสาธยายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับนะเอ่อปฏิทินนี้หน้าตาแปลกๆนะครับนะปฏิทินนี้พูดตรงๆว่าตัวของซินแสอูเป็นคนเขียนนะแล้วก็ร่วมกับทางโรงพิมพ์จัดทำปฏิทินนะ รายวันนะครับนะปฏิทินรายวันขึ้นมานะครับนะก็เพื่อนๆแฟนๆก็ มาให้การสนับสนุนก็ได้ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนแล้วก็มาสั่งซื้อไปจำนวนมากนะครับนะจริงๆปฏิทินของซินแสอูว่าตาม ซี เอ็ด Book ก็มีจำหน่ายนะครับนะ ซี เอ็ด Book ก็มีจำหน่าย บี ทู เอส ก็มีจำหน่าย เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนะก็มีจำหน่ายแต่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็วางสาขาละนิดเดียวนะเล่มสองเล่มเท่านั้นเองนะแล้วก็ไม่ได้วางทุกสาขาด้วยนะครับนะทีนี้เราก็ ปฏิทินเล่มนี้นะครับนะมีเขียนเลขรายวันนะครับนะเลขรายวันนะเลขมงคลทุกๆวันเลยนะอย่างในของวันที่หนึ่ง ในวันที่หนึ่งนะในวันในวันอังคารที่หนึ่งเมษายนเนี่ยก็มีคนเขียนเอาไว้เลยศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า แปดนะครับนะแล้วก็บางคนถามว่าเอาแล้วจันทร์พุธศุกร์อะนะลาวพัฒนาตอนสองทุ่มสองทุ่มยี่สิบสองนาทีอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะอ๋อมีทุกวันเลยครับเอาเป็นว่ามีทุกวันแล้วกันนะครับนะมีให้เลขมงคลอยู่ทุกทุกวันนะครับนะแล้วก็สาระสำคัญหากท่าน มาเป็นแฟนกับซินแสอูแล้วนะครับ อยากจะสนับสนุนรายการของซินแสอูนะก็มาช่วยดูดวงจีนกับซินแสอูบ้างนะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับเพียงแค่หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนะ ก็ สนใจก็แจ้งข้อมูลวันเกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดนะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นสุดจะพิเศษเพียงแค่หกร้อยบาทนะครับนะเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์นี้เลยศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า เจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ดับเบิลยู ดอท มาสเตอร์ นะครับนะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับงวดที่แล้วทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ ออกรางวัลเลขอะไรบ้างนะครับนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับนะก็โชว์หลาอยู่ในในนี้เลยนะครับนะเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามนะครับนะแล้วก็เลขท้ายเลขล่างสองตัวล่างล่ะครับสามสองนะครับนะแล้วก็ทีนี้เราก็มาดูนะครับนะส่วน เลขสามตัวหน้าสามตัวหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในนี้อีกเหมือนกันนะครับนะสาระสำคัญเรามาคุยแค่กันว่า ไอ้สามตัวหน้าเนี่ยครับห้าหกสามกับข้างล่างสามสองเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างนะแล้วตัวของซินแสอูงวดที่แล้วให้ถูกหรือเปล่านะครับนะก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะก็ ผังนี้จะเรียกว่าผังหกเลขนักษัตริย์นะครับนะผังหกเลขนักษัตริย์ตอนนี้ได้เขียนกากำแพงสีเขียวเอาไว้เลยนะครับมีไหมมีเห็นเบอร์ห้าแล้วก็หกสามไหมห้าหกสามชัดๆเด่นๆเลยนะครับวงเอาไว้ตัวโตๆเลยนะครับนะส่วน เลขน้อยต่อยหนักล่ะ เลขน้อยต่อยหนักที่ที่แล้วนะครับนะก็เรียกว่าพยายามจับคั้นให้มั่นเลยนะรู้เลยว่า เที่ยวที่แล้วนะเป็นวันวอกวันวอกปะทะกับ ขานเพราะฉะนั้นสามต้องมาแน่ๆนะครับนะแล้วก็ยังมีหกด้วยนะครับตัวของซินแสอูก็มีให้หกไปด้วยนะครับนะก็ ก็มีมีให้หกไปด้วยนะครับนะแล้วก็ก็เลยวง สีน้ำเงินเอาไว้นะครับสามหกศูนย์เจ็ดเก้านะสามหกศูนย์เจ็ดเก้าเพราะหกมันดิ้นเป็นเบอร์เก้าขยันดิ้นเป็นเบอร์เก้านะครับนะบางทีให้หกออกเก้าบางทีให้เก้าออกหกเที่ยวนี้ก็เลย จับมัดรวมเลยมีทั้งเบอร์หกและเบอร์มีเบอร์เก้าด้วยนะครับนะก็ออกมาเป๊ะๆนะครับนะสามหกแต่ว่าออกหกสามใช่ไหมครับคือตัวของซินแสอูเนี่ยจะบอกว่า เราจะมีไม้เด็ดอยู่อีกนะครับนะเป็นเลขชุดทรงเครื่องนะครับนะขออนุญาตช่วยดูสามหกหกสามแคปขึ้นมาก่อนนะครับนะแล้วก็ดูต่อไปเลยนะ เลขปฏิทินจีนนะครับนะชุดทรงเครื่องนะครับสิบหกหาง เลขท้ายสามตัวเอ่อเลขเลขท้ายสองตัวหลักสองตัวนะครับนะหกสามก็มีวงสีแดงเอาไว้เลย นะครับมีวงสีแดงเอาไว้หกสามนะครับนะคือจริงๆอ่ะนะบางคนบอกโอ้ยให้เลขเยอะอ๋ออย่าเข้าใจผิดนะท่านแต่ว่าท่านไม่ใช่ แฟน เอฟ ซี ของซินแสอูที่แท้จริงทีนี้อันนี้เลขไส้ในปฏิทินจีนเป็นเรื่องราวอะไรจะเรียนให้ท่านทราบว่าการออกคลิปของซินแสอูเนี่ยเป็นเรื่องราวของคำว่าวิชาการนะไม่ได้นั่งเทียนนะครับนะเออไม่ได้มาบวกลบคูณหารนะแต่ว่าเอาดาวบนท้องฟ้ามาคำนวณนะครับเลขไส้ในปฏิทินจีนนะครับที่เห็นภาษาจีนกลางเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะอ่านไม่ออกไม่เป็นไรสาระสำคัญเอาเลขอาราบิกไปนะครับเลขอาราบิกคือตัวเลขที่จะเป็นกุญแจปริศนาไขโชคไขลาภไขเงินไขทองให้ท่านได้ถูกรางวัลนะครับนะ ข้างบนปรากฏว่ามีเลขบนนะมีหนึ่งเจ็ดหกสอง หนึ่งเจ็ดหกสองเลขล่างเก้าหนึ่งสี่หกนะครับเลขล่างเก้าหนึ่งสี่หกนะครับนะเพราะพร้อมกันนี้ก็ยังมีเขียนเอาไว้ว่าบนโต๊ะห้าแปดสี่ นะบนโต๊ะห้าแปดสี่นะครับนะแล้วก็สองตัวเด่นนะสองตัวเด่นก็คือเบอร์เจ็ดกับเบอร์ศูนย์ครับเจ็ดกับเบอร์ศูนย์นั่นเองนะครับนะทีนี้แล้วถ้า มาขออนุญาตเอาเลข เรียกว่าเลขน้อยต่อยหนักนะครับนะมามาขึ้นมาโชว์ให้ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนแล้วกันนะครับนะ พอดีมีโทรศัพท์เข้ามาไม่รู้ว่าใคร เอฟ ซี อะไรที่ไหนโทรเข้ามานะครับนะ เลขน้อยต่อยหนักนะครับนะอันนี้แหละครับชุดเลขน้อยต่อยหนักอยากให้เพื่อนๆแคปรูปภาพขึ้นมานะครับนะจะปรากฏเจ็ดห้าแปดสี่ศูนย์นะครับเจ็ดห้าแปดสี่ศูนย์นะครับนะแล้วถ้าผสมกันสองหางล่ะนะครับนะสองตัวชุดสองตัวก็จะได้เก้าหางนะครับมีเบอร์อะไรบ้างมีเบอร์เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่ห้าแปดห้าสี่ห้าศูนย์แปดสี่ แปดศูนย์ และ สี่ศูนย์ นะครับนะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เลขน้อยต่อยหนักนะเลขเก้าหางนะครับนะอันนี้ชุดนี้ก็ดีเด่นสำหรับท่านที่ต้องการงบน้อยนะครับนะงบน้อยก็จัดชุดนี้ไปเลยครับนะชุดน้อย ชุดงบน้อยเนี่ยนะชุดนี้ดีนะสำหรับท่านที่ต้องการตัวเลขน้อยๆแล้วก็งบก็น้อยๆด้วยนะครับนะลองดูนะลองพิจารณาปรับปรุงดูนะครับแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับนะทีนี้เรามาดูกันต่อ ดวงจีนยังมีเรื่องราวของคำว่าเลขหกนักษัตริย์นะครับขออนุญาต เปลี่ยนผังนิดนึงนะครับนะเลขหกนักษัตริย์เป็นอย่างไรบ้างนะทำไมมีเลขหกกษัตริย์หกนักษัตริย์นะเลขหกนักษัตริย์ก็เป็นการนะวิเคราะห์ด้วยศาสตร์ดวงจีนที่มาที่ไปนะครับนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะหกนักษัตริย์จาก ใครๆก็ทราบอยู่แล้วว่าดวงจีนมีอยู่ทั้งหมดสิบสองนักษัตริย์นะครับนะ หกนักษัตริย์นะครับนะหกนักษัตริย์นะครับนะก็แต่ละนักษัตริย์ที่จะฉายแสงเข้ามาจากจำนวนสิบสองนักษัตริย์นักษัตริย์แรกเบอร์สิบนะเบอร์สิบทำไมมีเบอร์สิบเบอร์สิบคือตัวแทนของคำว่ารักกานะครับนะเพราะว่า วันที่หนึ่งเมษายนเป็นเดือนกระต่ายนะเดือนกระต่ายก็คือเดือนเถาะเถาะเนี่ยก็จะปะทะกับเดือนลักกานะครับลักกาก็มีหนึ่งกับศูนย์นะครับนะมีหนึ่งกับศูนย์แล้วเบอร์สี่ล่ะเบอร์สี่กำลังจะโดนเตะเตะออกไปนะครับนะเบอร์สี่กำลังจะโดนเตะออกไปนะครับเขาเรียกเดือนเถาะนั่นเองเบอร์แปดเป็นไตรภาคีนะครับนะเป็นเดือนอ่าเป็นไตรภาคีเบอร์แปดตัวแทนของมะแม่นะครับเป็นไตรภาคีกับอ่าเดือนเดือนเถาะ งวดที่แล้วสามสองนะสามสองตัวของซินแสอูพยายามขยี้สามสามสามไว้เยอะแยะเลยขยี้มีสามอะไรบ้างขยี้มีสามหกสามศูนย์สามเจ็ดสามเก้า เนี่ยขยี้เบอร์สามนะสามหกสามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าแต่ว่าสองมาจากไหนสองมาจากไตรภาคีเป็นกุลนะมีกุลมีกระต่ายนะแล้วก็มีแปดก็คือมะแม่นะครับนะเดี๋ยวนี้เราก็เอาเอาแปดตั้งตั้งใจว่าจะเอาแปดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็ต่อแล้วครับนะอ่าแล้วเบอร์เก้าล่ะเบอร์เก้าก็เป็นไตรภาคีเหมือนกันตัวไตรภาคีเป็นตัวดีนะเป็นตัวที่ดีมากเลยที่จะชอบออกมาฉายแสง show off ให้โชคให้ลาภตลอดเวลาเบอร์เก้าเป็นไตรภาคีกับวันชวดนะครับนะวันที่หนึ่งเมษายน คนไทยเราเรียกว่าวันอังคารแต่ของโหราศาสตร์ดวงจีนเขาเรียกว่าเป็นวันชวดนะครับนะแล้วก็เบอร์ห้าตัวแทนของมะโรงนะก็เป็นไตรภาคีกับวันชวดอีกเหมือนกันนะเบอร์เจ็ดล่ะเบอร์เจ็ดเป็นตัวปะทะกับวันชวดนะครับนะวันปะทะก็ชอบออกเหมือนกันแล้วก็เที่ยวนี้ก็เบอร์เจ็ดก็เด่นมากด้วยนะนะครับนะเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับนะก็ไปต่อนะครับนะไปอย่างรวดเร็วเรามาดู แล้วถ้าชุดนี้นำมาผสมกันล่ะครับนะชุดนี้นำมาผสมกันนะครับนะก็จะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ ได้เลขสิบหกหางนะครับนะเลขสิบหกหางมีเบอร์อะไรบ้างนะครับนะอยากให้เพื่อนๆแคปขึ้นมาเลยนะหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่แปดสี่เก้าสี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดและห้าเจ็ดเอ่อบางคนบอกอ้าวมันสลับกับผังข้างบนนี่ไอ้เลขน้อยต่อยนะครับผมแสดงว่าท่านเป็นมวยละนะแต่ว่าท่านจับจุดได้ถูกแล้วล่ะนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าอะไรต่างๆก็ก็อยู่ในผังบนผังนี้ก็เป็นเบอร์ห้าเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับนะก็จะก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าสลับผังกันขึ้นมานะครับนะเพราะว่าบางทีเลขมันสองตัวนะไม่รู้ว่าเลขตัวไหนจะอยู่อยู่ฝั่งออยู่หน้าเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับนะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะก็เราก็จะนำสาระนำโชคนำลาภต่างๆเหล่านี้มามอบให้กับเพื่อนๆแฟนๆนะครับนะก็นอกจากนี้ก่อนจะ นำเรื่องราวก่อนจะ จบคลิปนี้ไปนะตัวของซินแสก็จะขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะปฏิทินเล่มนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับนะก็เข้าสู่เดือนเมษายนนะครับนะท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อทุกๆงวดนะนะยังแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ยังมีเรื่องเลขหวยของสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็เพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี สมาชิกนะครับนะของ ลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะแล้วก็ หวยฮานอยอะไรเนี่ยนะครับนะก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้มีราคาพิเศษนะครับปกติสองร้อยห้าสิบบาทท่านก็แอดไลน์เข้ามาก็มีราคาถูกพิเศษลงไปพร้อมกับบริการจัดส่งให้ท่านฟรีนะครับนะปฏิทินอันนี้นะดีอย่างไรบ้างนะครับนะปฏิทินอันนี้ก็จะบอกท่านเลยว่าเป็นการเขียนแบบภาคภาษาไทยนะครับนะแปลจากภาษาจีนกลางนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะครับนะแล้วก็มีเลขปฏิทินนะเลขนำโชคให้ทุกทุกวันนะครับนะแล้วก็สาระสำคัญนะครับนะมีการบรรยายเรื่องฤกษ์ยามว่า ยามแต่ละวันเนี่ยเป็นวันไหนเป็น วันดีบอกกับพิธีบวงสรวงนะตั้งศาลนะครับนะ ขอพรแต่งงานนะครับนะ เปิดกิจการเข้าบ้านใหม่นะตอกเสาเข็มเอกเสาเข็มโทนะวันไหนทำได้วันไหนทำไม่ได้นะครับนะวันไหนออกรถดีวันไหน ซื้อบ้านขายบ้านนะโอนบ้านโอนที่ดินอะไรเงี้ยนะวันไหนดีอะไรต่างๆเหล่านี้วันไหนทำได้วันไหนทำไม่ได้ในนี้มีเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีบรรยายเรื่องเด็กเกิดวันนี้นะเด็กเกิดวันไหนมีโชคลาภใหญ่เด็กเกิดวันไหนมีโชคลาภ กลางกลางวันไหนมีโชคลาภน้อยๆและหรือวันไหนที่หนีมาเกิดนะครับนะเล่มนี้ปฏิทินเล่มนี้มีเขียนภาษาไทยอธิบายไว้เยอะแน่นมากด้วยนอกจากนี้ยังมีแถมแถมแถม แถมเรื่องประวัติของศาสตร์โงเ่เฮงนะเรื่องราวของโงเ่เฮงมีให้ทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อมีเรื่องราวศาสตร์ฮวงจุ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบข้อนะครับมีประวัติของเทพเจ้าจีนและประเพณีต่างๆอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อนะครับนะก็เรียกว่าคุ้มค่ามากเล่มนี้นะครับนะถือว่าเข้มคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับนะก็ก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าเพียบพร้อมนะครับนะแล้วก็มีรูปภาพออฟเซ็ตสวยงามดีนะครับนะก็ ปกติก็จำหน่ายเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะก็ถือว่าเป็นปฏิทินที่ อธิบายเรื่องฤกษ์ยามที่ดีที่สุดที่เมืองไทยยังไม่เคยมีใครได้ทำมานะครับนะก็เป็นอธิบายจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้คนไทยเราได้เข้าใจอย่างอย่างละเอียดละเอียดนอกจากนี้ลืมบอกไปท้ายเล่มนะครับนะท้ายเล่มก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องราวกับอะไรบ้างท้ายเล่มก็จะเป็นเรื่องราวนะ คำพยากรณ์ดวงชะตานะครับนะของท่านที่เกิดปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนะครับนะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนะก็สามารถเรียกว่า ติดอาวุธ ให้ท่านแบบครบเครื่องครบมือเลยเรียกว่าสอดแทรกความรู้ดีๆให้ท่านนะ ให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับนะก็ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับนะที่รับชมจนจบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสนใจอยากจะสนับสนุนรายการของซินแสอูนะครับนะก็มาช่วยกันดูดวงจีนนะครับนะเป็นประโยชน์กับท่านนะโดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีพศเกิดและเวลาเกิดนะครับนะก็ตอนนี้ก็ถามว่าดูดวงเท่าไหร่หกร้อยบาทเองนะครับนะก็เบอร์โทรศัพท์ล่ะก็เบอร์นี้เลยล่ะครับศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็ ดับเบิลยู ดอท มาสเตอร์ นะครับนะก็พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อๆไปครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ